วันนี้ผมมาพักที่อำเภอแม่วางนะครับ ไฉไลออร์คิดนะครับไฉไลออร์คิดแม่วางนะครับ ที่นี่สวยกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ วิวดีบรรยากาศดีดูดูภูเขาดูทะเล ทะทะเลวะ <laughs> มาภูเขาจะมีทะเลได้ไง วิววิวสวยอะแล้วก็ ผมได้หลังนี้นะครับวันนี้ผมพักหลังขวามือนี่นะครับหลังใหญ่ แล้วก็ คือตอนนี้ผมต้องรีบถ่ายเพราะว่า พรุ่งนี้ผมอยู่ไม่ถึงเย็น ผมมาตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่าเกือบหกโมงแล้ว เขามีกิจกรรม เลี้ยงช้าง กิจกรรมให้อาหารช้าง ผมยังไม่ได้ขนของลงจากรถเลย แต่ว่าถ้าไม่รีบถ่ายเดี๋ยวแสงจะหมดแล้วก็ผมจะไม่มีโอกาสได้ถ่ายพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผม ผมออกจากที่พักน่าจะก่อนก่อนก่อนเที่ยงอ่ะผมก็ตอนนี้ต้องรีบมาถ่ายไว้
เขาเข้ากันไม่ค่อยได้ครับ มีช่วงตกมันช่วงแบบ
กี่เชือกสี่เชือก
จับควานแบบ คนอื่นก็เข้าไม่ได้ เข้าคนนี่แหละครับเจ็ดสิบแปดสิบ
อายุเท่าคนเจ็ดสิบแปดสิบ
ร้อยปีก็ถึงครับถ้าเลี้ยงเขาดีๆแบบช้างเราที่นี่นี่ก็แบบ สุขภาพแข็งแรงครับอยู่บนดอยได้ออกกำลังกายได้ได้กินรากไม้กิ่งไม้อะไรเนี่ย ไม่ได้ล่ามไว้ทั้งวันครับ อันนี้ไปปล่อยทั้งวันครับเพิ่งกลับมา
แล้วพี่ไปด้วยไหมคะ
ไปครับต้องไปครับเพราะช้างพวกนี้เป็นช้างเลี้ยงเขา เขาจำ
ทางไม่ได้
เขาจำทางได้ดีแล้วเขาจำกลิ่นคนได้แม่นครับ เวลาปล่อยไปในป่านี้ถ้าไม่ตามเขาเขาก็จะกลับไปที่สวนชาวบ้าน สวนกล้วยสวนข้าวโพดแบบนี้
ที่นี่ที่นี่มีทั้งหมดสี่เชือก
มีห้าเชือกครับ
ห้าเชือก
อีกเชือกนี้ยังไม่ได้มาครับจะมาพรุ่งนี้เช้าครับ
ช่วงนี้มีมีหมอกไหม
มีครับช่วงเช้านี่สวยเลยครับ
แถวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมตื่นมา ตื่นมาก็หกโมงเช้านี่ก็เจอแล้วครับ
เช้าเช้านี่ไปเรียกเขาเรียกอะไรนะ เออ
Morning call ใช่ครับ
ก็คือไปเรียกที่ที่พักเลย
ใช่ครับผม
นี่คือไฮไลท์ของที่นี่
ไฮไลท์มีหลายอย่างครับมีอาบน้ำช้างมีทำกิจกรรมกับช้าง
อันนี้บ้านแม่แม่สป๊อก
แม่สปอกครับ
อำเภอ
แม่อำเภอแม่วางตำบลแม่วินครับ
ตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เป็นหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงครับ
เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยง
ทุกคนก็ใส่เสื้อกะเหรี่ยงหมด
อ่า
ควานช้างทุกคนถ้ามาถึงก็เห็นก่อนเลยครับทุกคนเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงครับ
เป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงโอ้ชอบอ่ะก็คือโชว์ชนเผ่าตัวเองเลยคือแบบ
ใช่ครับ
ช้างช้างมีสามประเภท
ช้างนี่มีสองประเภทครับมีช้างเอเชียกับแอฟริกัน
และที่เขาเรียกพายคือตัวผู้
พลายกับพังครับเป็นพลายนี่ตัวผู้พังเป็นตัวเมียครับ แต่พังช้างช้าง ช้างพลายนี่มีสองแบบแบบเป็นช้างช้างพลายกับช้างสีดอครับ
สีดอ
สีดอนี่จะไม่มีงาครับ
แต่ตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ไม่มีงาเรียกสีดอ
ใช่ครับ
ถ้าตัวเมียนี่คือเป็นพระ
เป็นพังหมดเลย
เป็นพังหมดเลย
ใช่ครับ แต่ตัวนี้นี่เป็นพลายครับตัวสองปีนี่ก็มีงา
อันนี้ผมขอสัมผัสเขาหน่อยได้ไหมเนี่ย
ได้หมดครับพี่ อยู่ที่เราครับถ้าเราไม่กลัวนี่ก็เขาคุ้นเคยกับคนมาตัวนี้ชื่อสีไวยครับหกสิบปีครับ
สีเวย
ตัวนั้นชื่อบุญ เลอซูสามสิบสองตัวนั้นบุญทองกำลังท้องนี่สี่สิบหกปีครับ
กำลังท้องด้วย
ใช่ครับผมท้องได้
อันนี้ชื่ออะไรนะสีเวย
สีไวยครับ คุณยายของที่นี่นะครับ
ขอ ไอ้ที่ว่าน้ำมันมันตกเนี่ยตรงไหน
ตรงนี้ครับนี่ครับ
ที่รูนั่นใช่ป่ะ
นี่ครับตรงนี้ครับ
ถ้ามันไหลเข้าปาก
ถ้ามันไหลถ้ามันไหลนี่คือช่วงเป็นปวดหัวนะครับปวดหัวจะงุนงิด
ที่เขาเรียกว่าช้างตกน้ำมัน
ใช่ครับ เราก็ต้องแยกเขาคุมอาหารให้เขา ว่า
ก็ต้องดูแลเขาตั้งหาก
ส่วนมากที่ตกมันคือ อุดมสมบูรณ์ครับเป็นช่วง ต้องการผสมพันธุ์ต้องการแบบมีน้ำมัน
ตัวเล็กตัวเล็กชื่ออะไร
โรนัลโดครับ
โรนัลโด
ตัวเล็กตัวเล็กตัวผู้นี่ก็ต้อง
โรนัลโด
ไฮไลท์ของที่นี่ครับตอนนี้นี่
อ่า
ตอนนี้เป็นหมดแล้วครับตอนนี้นี่
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ตอนนี้แปดร้อยครับ
ตัวไอ้โรนัลโดเนี่ยนะ
ใช่ครับผมมาระวังครับ
ไม่ถึงตัน
ยังไม่ถึงครับตอนนี้นี่ว่าอายุยังไม่ถึงสามปีเลยครับสองปีเก้าเดือนอยู่เลยครับ
อ้าวมีงาด้วยอันนี้ก็เป็นพาย
ใช่ครับตอนนี้นี่ช้างช้างงานแหละครับ
ตัวไหนนะตัวริมสุดต้นท้อง
ตัวใช่ครับตอนนั้นท้องได้แปดเดือนครับ
จับได้ทุกส่วน
ทุกส่วนแต่ตัวผู้นี่จะจะไม่นิ่งเหมือนตัวเมียครับตัวผู้นี่จะจำควันนะครับ
ห่วงงา อืม
เข้าได้แต่ว่าถ้าควันไม่อยู่นี่ต้องระวังนะครับ
ตัวนี้กำลังท้อง
ใช่ครับผม
กี่เดือนนะครับ
แปดเดือนครับ
แปดเดือน
ช้างนี่เขาท้องสองปีครับ
ตอนเช้าเขาจะไปเรียกเราที่พัก
ขึ้นอยู่กับว่าเราครับถ้าเราอยากให้เขามาเขาก็จะมา
อ๋อผมล็อกสเปคแล้วคือคือจอง
อ๋อล็อกสเปคคือ เรามีทั้งหมดห้าตัวขึ้นอยู่กับพี่ว่าพี่อยากได้ตัวไหนอีกพี่สามารถเลือกได้ไหม
อ๋อเราเลือกได้ด้วย
ได้ครับผม
อ่ะแล้วผมต้องไปบอกใครเนี่ย
บอกพนักงาน reception เลยครับอยากได้ ตัวใหญ่ตัวเล็กหรือทั้งคู่แบบนี้
บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ตัวเล็กถึงไหมโรนัลโด
เหมือนนั่นแหละครับสวยแหละครับผมมีรูปให้ดูครับ
โรนัลโดถึงเนาะเอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
อ่ะดูตัวอย่างหน่อยคลิปนี้ยาวไปเลย
โจนี่ก็มีช่อง YouTube เหมือนกันนะครับ
อ่ามีช่อง YouTube ด้วย โดเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ขวัญใจอ่ะเนี่ย
เพิ่งทำให้ครับเพิ่งทำได้
ชื่อช่องชื่อช่อง
พายโรนัลโดครับ
พายโรนัลโดภาษาไทย
ใช่ครับ
อ่าไปเปิดดูกันนะครับพายโรนัลโดเฮ้ยมันมัน คนเขาจะหยาบๆนะครับ โอ้ยเออโทษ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 ครับ
นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้าจะสวยครับ ช่วงเช้าจะมีหมอกนะครับถ้าตื่นถ้าตื่นเช้านะครับ
โอ้ ผมตื่นเช้าแน่อะไรอย่างเงี้ย
จะสวยเลยครับ
หมู่บ้านข้างล่างนี่หมู่บ้านอะไรเอาดู
นี่ครับกลางวันครับ หมู่บ้านแม่สปอกครับ
แม่สปอกเออผมผมอาจจะปล่อยโดนห่างๆได้ไหมไกลๆได้ไหม
โดรนนี่ปล่อยได้ครับแค่แบบไม่ต้องใกล้ช้างแค่นั้นก็พอ
พอเขากลัวเสียง
ใช่ครับผม
ผมเคยมาทำแถวๆนี้แล้วเขาเขาเสียงมันเหมือนผึ้งนะ
ใช่ครับ
ช้างนี่กลัวผึ้งไหมถามจริง
เขาเขาไม่ช้างนี่เป็นสัตว์ใหญ่เขา
ไม่ค่อยกลัว
เขาไม่กลัวอะไรครับเขาแค่แบบ เขาไม่ชอบ สัตว์เล็กแบบ แมวแบบหมาอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าเขาตัวใหญ่เขามองลงไปบางทีเขามองไม่ค่อยเห็นแบบนี้
ระแวง
ถ้าถ้าแบบเขาระแวงครับถ้าแบบจะเล่นกับเขานี่คือห่างๆหมาแบบแมวพวกนี้หน่อยครับ
อ่า แถวนี้เรียกงอยแง้วเหมือนกันป่ะปลายงวง
ยัง ยังไงครับ
ปลายงวงเนี่ยเขาเรียกแง้วว่ะ
ไม่นะครับก็เรียกงวงนะครับ
เออที่ปลายมันเลย ที่ลำปางเขาเรียกแง้วอ่ะ
พาย น่าจะใช่ครับเขาก็เรียกแบบนั้นแหละ
เรียกเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับเป็นแบบ
อืม ถ้างั้นถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องเอาโรนัลโดเนี่ยไปปลุกแต่เช้าเลย
ใช่กี่โมง
โร โรนัลโดเจ็ดโมงครึ่งครับ
เพราะว่า อ๋อเจ็ดโมงครึ่งนี้ได้ครับ
เจ็ดโมงครึ่งมาก่อนพระหรือพระมาก่อน พระ
ขึ้นอยู่กับพาย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ
เดี๋ยวนะผมไม่ได้เตรียมอาหารมา เดี๋ยวตอนเช้าก่อนโดเจอกัน
นี่นี่นี่เดี๋ยวมาโดมาโดมาโดมาเฮ้ยโบมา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 สวัสดีหน่อยสวัสดีสวัสดีสวยๆหน่อยสวัสดีก่อนมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยไม่ใช่ผม
มา ขึ้นมาขึ้นมา จุ๊บหน่อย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 
จุ๊บ
จุ๊บดีๆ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  จุ๊บจุ๊บจุ๊บแก้มหน่อยจุ๊บแก้มหน่อยจุ๊บจุ๊บ อ๋อ อันนี้ลูกชายครับ สุดหล่อครับบนหน่อยบนสูง ดูงาครับสวยครับบนสูงสูงหน่อยสูงสูง บนจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บดีๆ สวัสดีสวัสดี thank you อ่ะ thank you ดีๆ thank you ดีๆ ถ้ามีอ้อยมีกล้วยนี่
เดี๋ยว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 เช้าเดี๋ยวเช้าเจอกัน เดี๋ยวนะผมขอไปขนของขึ้นที่พักก่อน <laughs> พอดีกลัวแสงมันจะหมดแล้วก็ แล้วก็รีบมาถ่าย อ๋อขึ้นมาเล่นขึ้นมาเล่นกับ อ่าขึ้นมาเล่นกับแขกที่มาพักด้วยไปขึ้นไปบนคลิปนี้ยาวๆไปเลยผมชอบ อ่าตรงนี้มีเออขอขอขอถ่ายบรรยากาศหน่อยครับ
ได้ค่ะ
อ๋อแต่ร้านกาแฟอยู่ข้างนอก
ที่ไหนคะ
ร้านร้านกาแฟนี่อยู่อยู่ตรงที่เช็คอินด้วยเนาะ
อยู่ที่นี่ค่ะ ถ้าสั่งอาหารก็สั่ง
อ๋อสั่งที่นี่ได้เลย โอเค ก็ ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็น อ่าภาษาอังกฤษนะครับเป็น เขาเรียกโอ้ยมีโซนถ่ายรูปเยอะ คือเดิมทีเนี่ย ตรงเนี้ย ต่างชาติต่างชาติโซนยุโรปค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ตอนเนี้ยโควิด มันระบาด ต่างชาติเข้ามาลำบากยุโรปนะ ตอนนี้ก็จะเป็นคนไทย เยอะ ดูขอเขามาเล่น เขามาเล่นกับ เดินไปดูบรรยากาศเดินไปดูบรรยากาศ ไหนๆมาแล้วดูบรรยากาศเขาหน่อย แต่เห็นท้องฟ้าเห็นแสงไหมมันสวยอะถ่ายออกมาแล้วมันสวยอะ นี่เลย ถ่ายรูปคู่กับน้องช้างได้เลย เขามาถ่าย <laughs> เขามาถ่ายรูปกับเราใกล้ๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราสั่งอาหารโซนนี้จะเป็นร้านอาหาร โซนนี้คือร้านอาหารนะครับ อ่าซึ่ง ห้องพักดูดิมีหลายหลังนะห้องพักเขาก็ บรรยากาศดีอ่ะ ก็ครั้งแรกนะที่มาพักแบบนี้ ก็ เดี๋ยวผมขอ ขออนุญาตผมขออนุญาตไป ไปเอาของลงจากรถก่อน อ่ะให้ดูบรรยากาศโดยรอบก่อน เปิดไฟแล้วก็สวยนะ เขาบอกตอนเช้าหมอกเยอะโอเคเช้าเจอกัน เอาละผมขึ้นมาถึงที่พักแล้ว แล้วก็ ตอนเช้า อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ตอนเช้าก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละแล้วเมื่อกี้นี้น้องช้างก็มาเล่นกับเราตรงนี้นะครับ ก็โอเคเลยชอบ ก็ครั้งแรกที่มาที่ที่นี่นะครับ รู้สึกดีมากเลยรู้สึก happy ตั้งแต่ก้าวแรกเข้ามาเลย อ่า ที่พักก็จะมี ก็จะออกสไตล์เป็นไม้นะครับเป็นไม้บางหลังก็จะเป็นไม้ไผ่ อ่าอันนี้ที่พักผมพาไปดูที่พักก่อน นะขอดูห้องเปิดสองห้องเลยได้ไหมเปิดไฟดูโอ้โหใช้ได้
เออเปิดละนี่เตียงเสริม
เตียงเสริมเพิ่มเงินเพิ่มเงินไหมเตียงเสริม
ไม่เพิ่ม
อ่าช่วงนี้
อันนี้คือสามพัน
ช่วงนี้บริการฟรี <laughs> ไม่เพิ่มเงิน
เช้าสามพันทั้งหลังเลยพร้อมอาหารเช้าพร้อมชาน้องช้าง ไม่จ่ายเลยเพิ่มละสามพัน
โอเคนะครับที่พัก มีสองห้องนะครับหลังนี้ โอ้โอเคเลย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มีห้องน้ำในตัวเหรอโอ้ถือว่าดี ห้องน้ำในตัว ห้องน้ำนะเป็นไงเปิดไฟเปิดประตู โอ้ยโอเพนดีแจ๋วแจ๋ว นี่ครับห้องน้ำ โล่ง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  เออคลาสสิกคลาสสิก นี่นะครับห้องน้ำ ก็โล่งๆกันไป บรรยากาศโล่งๆเลย อ่ามีฝักบัวนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ที่นี่มีแต่พัดลมนะครับผมไม่มีแอร์นะครับ เพราะว่าที่นี่อากาศเย็นนะครับ มีพัดลม แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวมุ้งนี้ก็ต้องเอาลงดิ ก็ไม่เคยใช้มุ้งแบบนี้ โอเคนะครับโอ้มีตู้เย็นด้วยมีตู้เย็นด้วย วันนี้ตื่นเช้า ก็เลยออกมาสำรวจพื้นที่ ที่เราพัก เป็น น่าจะใช้คำว่ารีสอร์ทนะครับ ไฉไลออร์คิด แม่วางโอ้นี่มันต้น ต้นอะโวคาโดมีลูกด้วย นี่ มีลูกเพียบเลยอะโวคาโด บรรยากาศอยู่ในสวนอยู่ใน อยู่ในแบบ แบบป่าๆหน่อยฮะ เขียวนะแถวนี้เขียวชอุ่มเลย มีร้านกาแฟด้วย แล้วก็มี เสื้อผ้าพื้นเมืองขายด้วย ไม่รู้เขาตื่นกันหรือยังผมตื่นเช้า อ่า ตรงนี้เป็นห้องครัวด้วย ก็ ช่วงที่รออ่าน้องช้างเขาจะมาปลุกเรานะครับ อ่า morning call ก็คือการ มาคุยกับเราตอนเช้าประมาณนั้นนะครับหมายถึงช้างนะครับมาคุยกับเราตอนเช้า ชอบห้องน้ำมากเลยไม่มีหลังคา บรรยากาศดีนะครับสำหรับที่นี่ สวยกว่าที่เราคาดหวังไว้เยอะ มีมีหลายหลังนะครับ และเช้านี่บอกเลยเมื่อกี้นี่หมอกเต็มเลยตอนนี้เริ่มจางลงไปบ้างแหละ ที่พักสวยดีนะครับ ผมพาไปดูหมอกก่อนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหมอกจะหมด ก็ที่แรกว่าจะ พยายามจะทำคลิปให้มันสั้นๆนะครับแต่ว่า รู้สึกชอบที่นี่ ก็เลย เออไหนๆมันก็สวยแล้วอะทำมันยาวๆไปดู ให้มันแบบดูเต็มอิ่มหน่อย ก็ เวลาเราสั่งอาหารเนาะเมื่อคืนเราก็นั่งกินข้าวกันตรงเนี้ย ก็ โรแมนติกดีบรรยากาศดี เออสวยจริงด้วยเขาบอกว่าเวลา พระอาทิตย์ออกตรงนี้สวยดี โอ้งดงามงดงาม สวยกว่าเมื่อกี้อีกเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้แสงมันยังไม่ออกนะ สวย หมอกลงอ่ะแล้วดูดิมันเป็นมันเป็นชั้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 นนะแบบ ภาพวาดชัดๆอ่ะอันเนี้ย และที่พักเขาก็ประมาณเนี้ยครับดูข้างล่างที่พัก มีเสียงไก่ขันด้วยตอนเช้า ก็ถ้าเป็นช่วงเย็นนะครับเขาก็เอาน้องช้างเนี่ยครับ มาเล่นมาเล่นตรงนี้นะครับเมื่อวานที่ผมถ่ายไว้ บรรยากาศดีมาก วิวสวยมากชอบจังเลยวิวเนี่ย ก็ รอเวลา เราก็จะระบุกับ ทาง ทางทีมงานเขานะครับว่าเราจะให้ช้างมาปลุกเรากี่โมงนะครับ แล้วก็ สายถ่ายรูปโดยเฉพาะผู้หญิงเขาก็จะรอถ่ายรูปกับน้องช้าง การเดินทางก็สะดวกเลยนะครับที่นี่หมายถึงว่าต้องเอารถส่วนตัวมานะครับ มันทางดีนะครับทางคอนกรีตหมดเลย บรรยากาศดีบรรยากาศดี ก็ ตอนนี้ทำอะไรรอช้าง
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อม ก็ เดี๋ยวเขาคงมาจัดการให้เรามั้งครับหมายถึงว่าที่ทางที่พักอะเราเราไม่มีข้อมูลเยอะ บรรยากาศนี่เหมือนอยู่ทะเลเลยอะแบบมีต้นปาล์มเขาท่าดี ที่พักถือว่าดีนะชอบมากเลย โอเครอเวลา แสงสวยดี ยืนอยู่ที่เนี่ยเห็น ทะเลหมอกเลย เข้าท่า อ่าตอนเช้ามาเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ของที่นี่นะครับมาจัดพ็อปให้เพื่อให้เราถ่ายรูป บอกเลยนะชอบชอบที่นี่อย่างหนึ่งคือบริการยอมรับเลยว่าประทับใจ คือสถานที่สวยอย่างเดียวไม่ได้บริการนี่ถ้าเราถูกใจกับ กับกับการบริการนี่ทำให้เรา รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยบอกเลย ว่าที่นี่ผมให้เต็มสิบเลยครับ สำหรับการบริการของของเจ้าหน้าที่ของน้องๆที่นี่นะ
ใครอ่ะ
อ๋อไม่จับหนู กอดเลยกอดงวงมาให้
อืม
ให้ดิ
ก็
กอดได้จริงเหรอ
เออกอดงวงมาเลย
ก็เนี่ยครับเขาจะจัดพ็อปไว้ให้เราห้องนอนเราอยู่นี่เนาะ แล้วดูดิ ทำสวยอะโอเคเลยนะแบบ ถือว่า perfect มากสำหรับ
ตูนกอดอ่ะ
สำหรับพ็อปที่นี่นะ โอ้ ขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ขอบคุณครับ
ไปไหนไปไหนกอดไปไหน
คือ ผม ผมสั่งกาแฟไว้แล้วก็ผมว่าผมจะเดินไปเอาของก็เอามาส่งให้เลยเดี๋ยวขอวางก่อน ดู
นี่อีตูนกัว
กลัวมา จะถ่ายให้
อืมไม่เป็นไร เล่นกับเขาได้จริงอ่ะ
เฮ้ยน่ารัก
ไม่กอดกอดตะงวง
เสียวเลยอุ้ย
เมื่อใดจะอิ่มอ่ะเขาเขาอิ่มไหมคะ ก็มีอิ่มอยู่ใช่ไหม
กินได้ทั้งวัน อ่า น่ารักน่ารัก ก็ บรรยากาศดีนะชอบชอบจังเลย เช้าเช้ามาแล้วรู้สึกดีกับ เช้ามาได้ทำบุญด้วยแล้วก็ได้เล่นกับช้างได้ถ่ายรูปกับช้างเออ ถือว่า
เออกอดงวงมาหันให้มา
ถือว่าเจ๋งอะ
น่ารักดี
น้ำตามันไหล
หรือว่าจะขึ้นไปถ่ายข้างบนไหม หรือว่ารออ๋อรอตัวเล็กรอโรนัลโด
ต้องตัวเล็ก เพราะว่ารอตัวเล็กไม่ได้
ชาวต่างชาติชอบมากเลยครับที่นี่ ก็ต้องบอกกันนะเพราะว่า ช่วงนี้ อ่ามีโควิดเนาะเขาก็จะปรับลดราคา
แล้วนี่เดี๋ยวไปไหนต่อคะ
ถือว่า น่าเที่ยวมากที่นี่
เอาไปเก็บเหรอ
ไฉไลออร์คิดนะครับ หมอกก็ยังมาเรื่อยๆนะไม่ได้ทีแรกนึกว่าหมอกจะหมดแล้วมาเรื่อยๆ คลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับ ถ้าเบื่อก็กดกดข้ามไป
เหมืองเนี่ย
ผมรอไฮไลท์ก็คือผมสั่งโรนัลโดนะครับช้างน้อยมา
แก้วนี้ได้นะพี่
<laughs> เช้ามาก็หิวเลยนะโรนัลโด
ผมชื่อโรนัลโดครับ
<laughs>
นี่ครับค่อยๆให้ไปครับ
อันนี้ที่ซื้อกระสอบหนึ่ง
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมแบ่งพี่พี่ป้อนเลยครับป้อนทีละลูกทีละลูกครับ ถอยมาถอยมาถอยมา
เดี๋ยว
โอ้
เออ
หิวได้เช้าเลยโรนัลโดผม
ให้หอมแก้มไหมครับ
ไม่เอา <laughs> กลัว
หอมแก้มก็ได้นะ
อ่ะคนอื่นต่อ
ป้อป้อไป
ก็ตอนเช้าเขาก็จะจัดพ็อปให้เราอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรามาถ่ายรูป
พ่อแม่จะได้สักหูแม่
เนี่ยถอย ถอย สวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดีดีดีสวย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 สวัสดีพี่สวยสวยสวัสดีดี
เออมันหูตีไว้ทั้งเฮ้ย
บอลบอล บอล เอาเข้าปากก็ได้นะครับป้อนเป็นปากก็ได้นะครับ ป้อนไป
ได้ก็ต้น
บอลสูง
เพื่อถอยไปนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ ถอยก่อนถอยถอยหน่อยถอยหน่อยโอเค
ก็เรามาเพื่อถ่ายรูปโดยเฉพาะนะครับ
ไปโบไปโบ โบไป
เนี่ยเขาก็จะจัดพ็อปให้เราถ่ายรูป
ได้เอาต้น
บอลสูงสูงสูง
เอาเรื่อยๆอ่ะ
บอล
อืม
บอลสูง
ก็ ถือว่า happy นะครับสำหรับที่นี่ชอบจัง
บอลสูง
น้องนี่ชื่อโรนัลโดนะครับ มาก็ถามหาได้เลย เป็นช้างพายนะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้
ป้อนเข้าปากก็ได้นะครับพี่ บอลสูง
ขอถอยไปหน่อยเด้อเอ้ย
โดนหิวครับช่วงเช้าเลย บจุ๊ไหนบจุ๊ไหนจุ๊ดิบจุ๊ดิจุ๊ดิจุ๊ไหน
<laughs>
อ่า ค้างไว้ก่อนก็ได้ครับไม่ต้องรีบป้อนครับเดี๋ยวน้องเขาเดี๋ยวน้องเขาจะอิ่มก่อนครับ
อ๋ อ ไปกินอันนั้นก่อน
ได้
น่ารักน่ารัก เขาตัวเล็ก
ถอยไปหน่อย
สองปีเก้าเดือนครับ
สองปีเก้าเดือนตัวนี้
ถอยถอยถอย
ถอยถอย
บนบน
เอาเนื้อต้น
อ่ะบนไปบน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 สวัสดีครับสวัสดีดีสวัสดีสวยๆ
ตัวอยู่ด้านนี้ โอ้ย
สวัสดีสวยๆสวัสดีครับสวัสดีดีสวัสดีดี
สวัสดีกับสวัสดี
โอ้ ย
ไหว้ก็ได้กอดก็ได้ครับหอมแก้มก็ได้ครับ
หอมแก้มก็ได้ว่ะ
อ๋อสวัสดีสวัสดีสวัสดีกันมาเพ่มาเพ่มานี่มา ให้เขาหวัดดีก่อนนะครับค่อยป้อน
เออเออเอาให้นะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเขายืนประกบอยู่ด้านข้างนะครับ
อ่าหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีดีดีหวัดดีหวัดดีก่อน
เพื่อดูแล
หวัดดีก่อนหวัดดีดีดีหวัดดีหวัดดีสวยๆบจูดิบจูดิบจูดิ
สวัสดีก่อน
จูดิจู
บองจูบองจู
จุ๊บจุ๊บพี่เอาแก้มมาใกล้ๆเลยครับจุ๊บก่อนจุ๊บดีๆจุ๊บดีๆยังไม่ได้ให้เขาครับ
เอาไปละฮะ
อ่าบจูดิบจูจุ๊บดีๆจุ๊บจุ๊บดีๆใกล้ๆเลยครับใกล้ๆเลยครับจุ๊บหน่อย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 
ดื้อ
จูนได้ยัง
เออได้เป็นหุ่นหุ่นละอะไร
อ่าจุ๊บอ่ะจุ๊บดีๆจุ๊บดีๆจุ๊บดีๆจุ๊บมาจุ๊บ
มันถ่ายไหม
ไม่ละ ก็โอเค ผมต้องจบคลิปตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็จะมี จะมีออปชั่นเสริมก็คือ พาน้องช้างไปอาบน้ำนะครับ ที่นี่มีตอนนี้มีอยู่ห้าเชือกนะครับ พาน้องช้างไปอาบน้ำนี่ มีค่าใช้จ่ายอีกนะครับ ผมไม่มั่นใจว่า คนละเท่าไหร่พันห้าหรือสามพันเนี่ยแหละครับ ผมไม่มั่นใจ ก็ต้องไปดูในเพจของไฉไลออร์คิดนะครับ ดูดิ ธรรมชาติวิวสวยไหม หมอกก็สลับกันเรื่อยๆนะครับ บางโซนก็หาย บางโซนก็มาใหม่ ก็ เราไปดูในเพจของเขานะครับ มันจะมีราคาบอกอยู่ แต่บอกเลยว่าที่นี่สวย ชอบมากเลย บรรยากาศดี เช้ามาได้ทำบุญด้วยนะ อย่างที่บอก อ่า บ้านพักก็ดีนะครับ อำเภอแม่วางนะครับ ไฉไลออร์คิด โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม
Yeah, twenty percent done. And the U the U S is more
นี่อยู่นี่อีกสองตัวนะครับ ยังมาไม่ครบนะครับ
Yeah.